ฉันไม่ได้ยกเลิกงานแต่งเพราะรอยลิปสติก หรือบัตรเครดิตที่ซ่อนไว้ ฉันยกเลิกมันก่อนกล่าวคำสาบานเพียง 72 ชั่วโมง เพราะการแจ้งเตือนหนึ่งครั้งบนโทรศัพท์ และคำพูดบางคำที่ทำให้ฉันมองคนที่กำลังจะแต่งงานด้วย ไม่เหมือนเดิมอีกเลย จากภายนอก ชีวิตของฉันดูสมบูรณ์แบบ ฉันชื่อดาริน อายุ 32 ปี ทำงานออกแบบภูมิทัศน์ สร้างพื้นที่สีเขียวให้ผู้คนมีความสุข ภาคิน อายุ 35 ปี ทำงานด้านการลงทุน สุขุม น่าเชื่อถือ เป็นคนที่ใครๆบอกว่าเลือกไม่ผิด เราไม่มีหนี้ หน้าตาดี กำลังจะย้ายเข้าบ้านหลังใหญ่ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบ มันคือชีวิตที่ดูถูกต้องในทุกสายตา แต่ความผูกพันที่ลึกซึ้งของฉันไม่ได้อยู่กับภาคิน มันอยู่กับเขี้ยวเงิน สุนัขไทยหลังอานที่เข้ามาในชีวิตฉันในช่วงเวลาที่ฉันแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ เขาถูกช่วยออกมาจากศูนย์พักพิง และกลายเป็นเส้นชีวิตของฉัน เขาดึงฉันออกจากความโดดเดี่ยว บังคับให้ฉันออกไปใช้ชีวิต และเห็นฉันในวันที่ไม่มีใครเห็น ภาคินไม่เคยรักเขี้ยวเงิน เขาแค่อดทนกับการมีอยู่ของมัน ในที่สาธารณะ เขาแสดงบทเจ้าของสุนัขที่ดีได้อย่างแนบเนียน แต่ในบ้านเขามองเขี้ยวเงินเหมือนสิ่งรบกวนที่ต้องถูกจัดการ ฉันเลือกจะอธิบายแทน เลือกจะเข้าใจแทน และเลือกจะไม่ฟังเสียงเตือนเล็กๆ ในใจตัวเอง 3 วันก่อนพิธี โทรศัพท์ของฉันแจ้งเตือน ตรวจพบการเคลื่อนไหว สิ่งที่ฉันเห็นไม่ใช่แค่การทำร้ายสัตว์ แต่มันคือความคิดของผู้ชายคนหนึ่งที่มองการแต่งงานเป็นรั้ว รั้วที่มีไฟฟ้า และผู้ถูกขังอย่างไม่รู้ตัว ฉันไม่โวยวาย ไม่เผชิญหน้า ฉันเก็บหลักฐาน ถอดปลอกคอ และพาเขี้ยวเงินออกมา ฉันยกเลิกงานแต่งไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะความรักไม่ควรทำให้ใครกลัว วันนี้ฉันกับเขี้ยวเงินอยู่ในที่เล็กๆ แต่ปลอดภัย เขาเห่าได้ วิ่งได้ มีชีวิต และฉันเรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงต้องทำให้เราเติบโต ไม่ใช่หดเล็กลง ถ้าคุณรู้สึกว่าบางอย่างผิดปกติ แม้เพียงเบาๆ จงฟังมัน เพราะสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดไม่เคยอยู่ในรั้ว แต่มันอยู่ในอิสรภาพของคุณเอง